ไอ้หนูลงได้ไหมลูก เร็วๆ ลงมา ลงมา ไข่หวานครับ ลูกครับ ซนจริงๆ ขึ้นต้นไม้ ไข่หวานครับ มาแล้ว ลงมาแล้ว แล้ว ตกมาอายเขานะ เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกครับ โอ้โหย น้องไข่เป็นแมวขาวมณีตาสองสีนะคะ ขี้อ้อน ขี้เล่น ซน ลูกครับ ลงมาเร็วๆ เข้าบ้านเร็วๆ มา โอ้ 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 จะลงละ จะลงละ จะลงได้ไหม จะลงยังไง เอาหัวลง ฉลาดมากๆ ลูก เฮ้ย เอาเถอะ มาแล้ว ลงมาแล้ว ลูกมาแล้ว มา มา ลูกค้ามา โอ้ย โอ้ย จะลงได้ไหม <laughs> ครับ ลงเองเหอะ ลงเอง ไม่เอาหรอก ไม่รับ ไม่รับ หนูลงเลย หนูลง ลงสิลูก ลงได้ไหม มาเร็ว ลูกครับ ลงมา จ้าเอ๋ ไหนดูตาหน่อยเร็ว ไหนดูตาหน่อย อ้าว อ้าว จะลง โอ้ย ลงได้ไหม เดี๋ยวมาดูซิว่าลูกจะลงได้ไหม โอ้ย โอ้ย เอาหัวลง <laughs> ถอยหลังลงสิลูก อ๋อ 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 <laughs> มาลูกมาเร็ว ลงมาครับ ลงมาครับ โอ้ย เอา เอา ฮึบ อึบ อึบ <laughs> ไปแล้ว